สวัสดีครับ LuckyM วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู rune S ดาวที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันนะครับว่าสไนเป็นยังไงบ้างนะครับแถว 1 แถว 2 เพิ่มอะไร และแถว 3 เนี่ยต้องมีหรือเปล่านะครับของมันต้องมีไหมสำหรับสไนของเรา นะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา test กันให้ดู ก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM กันด้วย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู rune ใหม่ก่อนที่เพิ่งเข้ามาว่าสไนเราเนี่ยมี rune อะไรเข้ามาบ้าง ก็อาชีพละ2 rune อันนี้จะเป็นสาย trap ถ้าเกิดใครเล่นสาย trap เนี่ยก็มาดู rune นี้ได้เลย หรือถ้าเกิดใครเป็นสายฟาร์มนะครับสาย ADL ต้องมาดู rune นี้เลยนะครับ ฟิชชั่นดาวหางดาว rune <laughs> อันนี้ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะ แปล ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้อง ปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับแล้วค่อยมาอ่านอีกทีนึงเนี่ยจะดีกว่าแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละ แถวกันว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะครับมีอะไรที่เรา ต้องดูบ้าง โอเคนะครับเริ่มแรกเลยอันนี้ผมสุ่มได้ rune แถว3มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะ test ให้ดู อันแรกก็คือกระจายดาวตก damage เป้าหมายรอบยิงสาดตามสัดส่วนบวก 4% คืออะไรนะครับก็คือเมื่อเราใช้ skill Meteor Fission เนี่ย เราจะยิงเป็นจาก1ดอกเป็น3ดอกถูกต้องไหมนะครับไอ้2ดอกที่ออกเนี่ย มันจะมี damage แค่ 55% นะครับตัวนี้เนี่ยแถวแรกมันจะช่วยเพิ่ม damage ของเรานะครับจาก 55 ไปอีก20% อย่างเงี้ยจะสูงสุดเท่ากับ 75% นะครับของการยิงแต่ละครั้งที่ออกมานะครับเดี๋ยวผม เปิด skill ให้ดู skill Meteor Fission นะครับมันบอกว่าเนี่ยมันจะโดนเป้าหมายหลักเสร็จแล้วอีก 55% เนี่ยมันจะออกอีก2ดอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ rune แถวแรกยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ damage ของ ด้านข้างเนี่ยจะเยอะขึ้นเราเอาไปทำอะไรก็คือ 1 เอาไปฟาร์มก็ได้นะครับถ้าเกิด damage เรายิ่งเยอะอย่างเงี้ย ข้างๆเนี่ยมันออก 75% มันก็จะยิ่งทำให้ one hit ได้ง่ายขึ้นนะครับโดนทีเดียวเนี่ยยิงตาย3ตัวเลยเรายิงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวแรกยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับใครได้แถวใครจะเอาไปฟาร์มแถวแรกนี่สำคัญมากๆก็เอาแถวแรกให้เยอะไว้ก่อนนะครับ โอเคเรามาดู rune แถว2กันต่อ ใครเอาไปฟาร์มเอาไปเคลียร์มอนอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับไอตัว บรรทัดแรก ในส่วนของตัวบรรทัด 2 คืออะไร บรรทัด2เนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันเลยนะครับ กลุ่ม กระจายดาวตกภายใต้สภาวะ normal attack มีโอกาส 5-30% นะครับทำให้เกิดกลุ่มดาวส่องประกาย อ่ะอันนี้คืออะไรก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนี้ดีกว่า พาไปดู skill ก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมี skill ของมันนะครับ skill ของมันเป็น passive นะครับ มาจาก Daily Snipe นี่แหละนะครับ ก็คือเมื่อ มาดู skill ของเราก่อนนะครับ เมื่อโดนโจมตีมีโอกาส 50%ยิงแสงดาวใส่เป้าหมายทำให้เกิด ATK คูณ 600%นะครับ และทำให้ฮิตเนี่ยเป้าหมายลดลง 50 ต่อเนื่อง 5 วินาที อันนี้คืออะไรก็คือเมื่อเราโดนโจมตีนะครับ มีโอกาส 50%ที่เป้าหมายเนี่ยจะ โดน damage คืนกลับไปนะครับ มันจะเป็น damage ขาวซึ่งแต่ละคนเนี่ย มันอ้างอิงจาก def ของแต่ละคนด้วย ใคร def เยอะจะโดนน้อยนะครับ ใคร def น้อยก็จะสะท้อนกลับไปเยอะขึ้นนะครับ มันคล้ายๆกับสะท้อนแต่มันไม่ใช่สะท้อนนะครับ มันเป็นเหมือนกับมีโอกาส 50%เนี่ย ทำให้เขาโดน damage นะครับ แตกต่างกับ rune S down ที่ของเรายังไงนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเราโดนโจมตีมีโอกาส 50%ที่เขาจะโดน damage แต่ว่า rune S down ของเราที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน ถ้าเป็น rune เนี่ยของเราเนี่ยจะกลับกันก็คือเรายิงเขามีโอกาส 12% อ่ะ 5-30%เนี่ยทำให้เกิด damage ใส่ฝั่งตรงข้ามเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็น damage ช่วยของเรานะครับ มันแตกต่างกันก็คือ rune ไอตัว passive ที่อยู่ใน skill เนี่ย เราต้องโดนก่อนมีโอกาส 50%มี damage กลับไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ rune ของเราแถว 2 มีโอกาสที่เรายิงเขานะครับ จะทำให้เกิด damage นะครับเพิ่มขึ้นมา โอเคไหม จะ 2 อันจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งผมไป test มาแล้วของผมได้ 12%เองมันออกน้อยมากๆเหมือนกันนะครับ7ที ออกทีนึงอย่างเงี้ยนะครับ4ทีออกทีนึงก็น้อยนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเราได้นะครับ นิดๆหน่อยๆเนอะโอเคนะครับ ในส่วนของแถว 2 ไฮไลท์ของเรานะครับ เรามาดูไฮไลท์ของเราดีกว่า แถว 3 นะครับ กระจายดาวตกเมื่อไม่ได้แบ่งเป้าหมายนะครับ ยิงศาสตร์หมายความว่าไง หมายความว่า เรากด Meteor Fission นะครับ มันจะยิงออก 3 ดอก แต่ถ้าเรายิงตัวเดียวเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับ ให้กับเป้าหมายนั้นเลย damage เพิ่มขึ้น 30%เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้เพื่อนๆดูเลย นะครับ เดี๋ยวผมเอา Fairy ออกก่อน จะได้ง่ายนะครับ จะได้ดูง่ายๆขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงก่อน ยิงไปก็อยู่ราวๆสัก2.6 ล้านเห็นไหมครับ ให้มันนิ่งๆก่อน2.8 ล้านเห็นไหม2.6 ล้านถึง2.8 ล้านกว่าๆนะครับ อันนี้แบบธรรมดาเลยนะ ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ ด้านข้างไม่มีอะไรเลย นะครับ2 ล้านอย่างเงี้ย stack มันไม่ติดมาพอดีถ้าเกิด snipe stack มันเยอะมากๆนะครับเนี่ยอยู่ประมาณสัก2.6 ล้านถึง2.8 ล้านเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเดี๋ยวผมกด Meteor Fission ให้ดูนะครับ2.6 ล้าน2ล้านเห็นไหมขึ้นเป็น3.8 ล้านเลยนะครับ แค่กด Meteor Fission อย่างเดียวนะครับ damage เพิ่มขึ้นมา 30% เห็นไหม3.8 ล้านนะครับ2.9 ล้านนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ติดทุกครั้งนะครับ 100% มันจะติดเป็นช่วงแต่ ปกติจะติดนานด้วยนะครับ เห็นไหม3.8 ล้านเลยนะครับ โดยที่เรา กด Meteor Fission อย่างเดียวและยิงเป้าหมายแค่ตัวเดียว เห็นไหมครับ แล้วมันอยู่ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ เพราะ Meteor Fission เนี่ยมันทั้งหมด 57 วินาทีนะครับ ที่จะขึ้น มันก็อาจจะเห็นไหม อันนี้ลดลงไปแล้ว แต่มันยังติด Meteor อยู่นะครับ มันจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่พอติดก็ติดยาวเลย เห็นไหมอันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรายิงเป้าหมายเดียวนะครับ มันจะเพิ่มนะครับ damage ขึ้นมา 30% เลยนะครับ โอเค อันนี้คือเป้าหมายเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้เป็น 3 เป้าหมายดูนะครับ ก็คือ test ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดเรายิง 3 ตัวเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราต้องยิงแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม test damage ให้ดูก่อนก็คือ2 ล้าน 2 ล้าน2เนี่ยนะครับ เหมือนกันเดี๋ยว test ให้ดูนะครับ อยู่ประมาณสัก2 ล้าน 2 ล้านนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมลองกด Meteor Fission นะครับ ยิงเป็น 3 ดอกกัน ออกเนี่ยมันจะออกเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ดูเป้าหมายหลักเป้าหมายเดียวนะครับ ที่เรากดเห็นไหมมันก็อยู่ราวๆ2 ล้าน 2 ล้าน2นะครับ2 ล้าน9อาจจะติด stack อันนึงเพิ่มขึ้นมานะครับ2 ล้าน7เห็นไหมด้านข้างมันติด stack เพิ่มนะครับ ก็อยู่เหมือนตอนแรกที่เรา test กันนะครับ2 ล้าน6ถึง2 ล้าน8 2 ล้าน9อย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับไม่ติดเลยนะครับ มันยังเหลืออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองยิงเป็นเป้าหมายเดียว นะครับ อันนี้ก็ไม่ติดแล้วนะครับ เห็นไหมติดขึ้นมาแล้วนะครับ3.8 ล้านเห็นไหม มันก็จะติดเป็นช่วงๆของมันอันนี้หมดไปแล้วนะครับ มันจะมี delay ประมาณสัก10วินะครับของเราที่เราจะ ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับอันนี้2.6 ล้านอย่างเงี้ยเห็นไหมขึ้นมา3.6 ล้านเลยนะครับ3.5 ล้าน2.9 ล้านนะครับบางทีเนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับแต่พอมันติดเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมา 30% เห็นไหมครับ3.6 ล้าน เนี่ยพอติดก็ติดยาวๆนะครับ โอเคนะครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็ ตัวนี้เนี่ยแถว3จำเป็นต้องมีไหมจำเป็นนะครับต้องบอกเลยว่าจำเป็นและสำคัญมากๆเพราะ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 30% ถือว่าเยอะมากๆนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผม test Time Holder Down นะครับก็ เพิ่มขึ้นมาแค่แสนเดียวนะครับในราคาที่ 250M ถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ rune แถว3นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยเรายิงเป้าหมายเดียวนะครับลงทานาก็ได้ยิงบอสก็ได้นะครับ ไปไหนอ่ะ100ชั้นก็ได้นะครับ damage เพิ่มขึ้นมา 30% โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่เราหาแถว3ตัวนี้ให้ได้ก็พอนะครับเพราะฉะนั้นเป็น rune ที่ snipe เนี่ยต้องมีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมี rune นี้เลย ของจะดีไม่ดีนะครับสมมุติเรายิงล้านหนึ่งเราเพิ่มมาเป็น ล้านสามโดยที่เราไม่ต้องทำของเลยสักชิ้นเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพิ่ม damage ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆลองไปหาดูกันนะครับที่เป็น rune S down ของ snipe นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ